สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการตัดภาพให้เป็นวงกลมนะครับ อย่างเมื่อคลิปที่แล้วเราทำเกี่ยวกับ portfolio แต่ว่ารูปรูปถ่ายนี่เป็นวงกลมนะครับ ทีนี้เราจะเอารูปถ่ายใส่เข้าไปในวงกลมทำยังไงนะครับอันดับแรกก็ให้เพื่อนสมาชิกวาดรูปวงกลมให้พอเหมาะกับ รูปภาพที่เราต้องการใช้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราปรับปรับปรุงปรับพวก วงกลมให้เรียบร้อยแล้วเป็นตำแหน่งที่จะให้เกิดรูปนะครับ จากนั้นเราก็จับ วงกลมไว้นะครับ แล้วก็กดชิป จับรูปภาพไว้คือก็คือจับสองชิ้นไว้นะครับ ทั้งรูปวงกลมแล้วก็ รูปภาพ จากนั้นเราก็กด intersect นะครับ แค่นี้เราก็จะได้รูปวงกลมเข้ามาแปะ ใน portfolio ของเราแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมก็ได้เป็น รูปทรงอื่นก็ได้ครับหรือเป็นวงกลมที่มีแบบว่ามีเทคนิคอะไรอีกเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึงอย่างเช่นว่าเป็น วงกลมอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นวงกลมอย่างนี้ แต่เวลาภาพที่ bitmap ที่เรานำมาใช้เนี่ยพยายาม ให้มันใหญ่กว่าการใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าถ้าไปขยายแล้วมันจะเกิดการแตกลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ ตัดเข้ามาช่วงนี้นะครับ แล้วผมก็จับตัว ข้างนอกนี้ไว้แล้วก็เลื่อนเข้ามาจับสองอันนี้ไว้แล้วทำการ intersect นะครับ ไอ้ combine เจาะ combine เจาะแล้วผมก็จะได้เส้นรอบวงนอก แล้วก็ได้เส้นตัวนี้ นะครับ จากนั้นผมก็จับสองตัวนี้ไว้แล้วเชื่อมกัน เชื่อมติดกันแล้วค่อยมา intersect รูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ intersect นะครับ เราก็จะได้รูป รูปทรงที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ได้เรียกว่าเป็นเพิ่มเพิ่มเทคนิคแทนที่จะเป็น วงกลมอย่างเดียวมีวงกลมซ้อนกันสองอันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเราจะทำเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ เป็นรูปหัวใจก็ได้ เป็นรูป สี่เหลี่ยม เป็นรูปดอกไม้ เป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เรา ก็คืออย่างที่ผมจะสั่งให้ดูนะครับ ก็คือเราทำเป็นวงกลมไปก่อนนะครับ แล้วก็วาดรูปวงกลมวงเล็กหนึ่งวงขึ้นไป ข้างบนนะครับ แล้วก็ย้ายจุดหมุนมาไว้ที่ตรงกลาง center แล้วเลื่อนนิดเดียวนะครับ คลิกขวาบวก ตามด้วย Control D นะครับมันจะเป็นวงกลมรอบรอบตัว วัตถุนะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมสองอันนี้ เชื่อมทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกัน เราก็จะปากกลายเป็นแบบ เหมือนดอกไม้อย่างนี้นะครับ เราก็จับรูปกับจับ รูปทรงที่เราต้องการตัดไว้ เราก็กด intersect นะครับ เราก็จะได้รูปที่เป็นแบบ แทนที่จะตัดเป็นวงกลม ตัดเป็น เหมือนกับดอกไม้นะครับ ก็เรียกว่าเราตัดรูปตามรูปทรงของ bitmap ที่เราวาดขึ้นมานะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นทำ portfolio แบบเป็นนางแบบอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอารูปใส่เข้าไปตรงนี้นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ วางรูป วางรูปให้ให้มันมีส่วนของตัวที่เป็นโค้งๆอยู่ข้างใน นะครับ แล้วเราก็ ทำการ ตัดนะครับ ตัดรูปนะครับตัดรูป เราใช้เครื่องมือ Bezier Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆนะครับ คนทำไม่เป็นก็ทำได้ เพราะว่าการคลิกนี่ง่ายๆแค่เลื่อนไปนิดนึงใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆส่วนคนดับเป็นก็ง่ายหน่อย ก็คือสามารถจะ ดึงทิ้งโค้งไปตาม เส้นผมได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ครับผมคลิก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 ไปเรื่อยๆนะครับ คลิกคลิกตัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดนะ ท้ายรูปทรงของผมก็ ทำการ เปลี่ยนทั้งหมดให้เป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ เป็นสมมาตรแขนเท่านะเส้นที่ได้ก็จะ โค้งขึ้นนะครับ เป็นโค้งขึ้น แต่ว่าเราก็ ลบจุดที่มันเด้งออกมาออกไปนะครับ โดยใช้วิธีลงสีก่อนก็ได้ครับ จะได้มองเห็นเห็นไหมครับ เราก็จะมองเห็นแล้วเราก็ delete พวก จุดเว้นจุดออกไปนะครับ ให้มันคม ให้มันเป็นแบบว่าเป็น รูปทรงที่โค้งสวยนะครับ อย่างนี้นะครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็เอา รูป ตรงส่วนหน้าครับ กับส่วนที่วงเป็นวงกลมนะครับ ทำการเชื่อมเข้าไปหากัน แล้วก็ intersect กับรูปภาพนะครับ จับกดแล้วก็ intersect กับรูปภาพ เราก็จะได้รูปรูปภาพที่เป็นแบบ ออกมาจากวงกลมนะครับมีวงกลมแล้วก็มีที่หล่นออกมา ก็เหมาะจะทำเป็นแบบ portfolio ต่างแบบอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเรียกว่า ทำกราฟิกรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ ทับลงบนรูปแล้วก็ intersect นะครับง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัดรูปเป็นวงกลม ตัดรูปเป็นรูปทรง สารพัดได้ อย่างเช่นว่าอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็หมุน นะแล้วก็ตัดด้วย Control D เป็นรูปควงสว่านนี้แล้วเราก็ เชื่อมนะแล้วก็เอาเข้าไปตัด intersect อืมแค่นี้ครับ ได้รูปแบบว่ารูปทรงอะไร อย่างเช่นว่าสี่เหลี่ยม มุมโค้งนะครับมุมโค้งอ่า แล้วก็เอาไปตัด intersect เห็นไหมครับ ก็ได้ภาพสี่เหลี่ยมโค้งๆ <laughs> เราเอาเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ หกแฉก สี่แฉก เป็น เป็นเหมือนกับเป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ เออเอาเป็นเครื่องมืออะไรเดียวเครื่องมือโพลีกอนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นรูปดาว นี่นะครับ แล้วก็ ตัดเข้าไป intersect นี่เราก็ได้รูปเต็มเลยนะครับ ก็คือเป็นรูปทรงตามที่ bitmap ไอ้ตามเวกเตอร์ที่เราวาดทับเข้าไปนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ไม่ง่ายเลย ไม่ใช่ไม่ยากเลย <laughs> ครับ ลองทำกันดู ขอบคุณครับ